คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจโปรดศึกษารายละเอียดข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่ออกมานะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ CryptoEasy นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Morning Moon Village นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ Morning Moon Village นะครับ ตอนนี้ White Paper นะครับออกมาแล้วนะครับ ออกมาเมื่อวานนะครับ วันที่ 13 นะครับ เวลาเกือบ 6 ทุ่มนะครับ ทางทีมผู้พัฒนานะครับ ได้ปล่อย White Paper ออกมาแล้วนะครับ เวอร์ชัน0.5 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูภาพรวมของเกมนะครับ เป็นยังไงนะครับ เกม Morning Moon Village นะครับ เป็นเกมการสร้างฟาร์มขายพืชผลสำรวจและรวบรวมทรัพยากรสร้างอุปกรณ์ใหม่นะครับ สนุกกับสัตว์เลี้ยงของคุณทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่บนบล็อกเชนนะครับ บล็อกเชนก็คือ บนเครือข่ายของ Bitkub Chain นะครับ โดยใช้กระเป๋าเงินของ Bitkub Next นะครับ ผู้เล่นที่ใช้กระเป๋าเงินของ Bitkub Next จะไม่เสียค่าธรรมเนียมน้ำมันก็คือจะไม่เสียค่าแก๊สในการเล่นเกมนะครับ เกมนี้พัฒนาโดย X-Trend Interactive นะครับ บริษัทพัฒนาเกมอิสระชั้นนำนะครับ ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน0.5 นะครับ ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 13 นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับก็จะให้รายละเอียดข้อมูลเกมแก่ผู้สนใจนะครับ ก็จะเนื้อหาบางส่วนอาจจะนำมาใช้จริงนะครับ บางส่วนอาจจะต้องมีการแก้ไขในเวอร์ชัน1.0 นะครับ ขึ้นอยู่กับการทดสอบนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทดสอบ 0.5 แล้วเป็นยังไงนะครับ เวอร์ชัน1.0 ก็จะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้ยังไม่มีกำหนดการนะครับ เป้าหมายและแรงบันดาลใจนะครับก็คือตอนนี้นะครับเกมได้ NFT นะครับได้รับความนิยมในตลาดบล็อกเชนอย่างล้นหลามนะครับ แต่ไม่มีเกมใดที่ให้เล่นฟรีโดยไม่เสียค่าแก๊สนะครับ ทาง Morning Moon Village นะครับก็ใช้แรงจูงใจนี้นะครับ จะใช้เกม NFT โดยไม่ต้องจ่ายค่าแก๊สนะครับ ในทุกการเล่นนะครับ โดยคนที่จะไม่เสียค่าแก๊สก็คือต้องมีกระเป๋า Bitkub นะครับ Bitkub Next นะครับ สมัครยังไงนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับผม เป้าหมายก็คือสร้างเกม Yield Farming นะครับ Yield Farming นะครับ เป็นเกมที่ให้ความสนุกสนานนะครับ พร้อมกับสร้างผลกำไรให้ผู้ลงทุนด้วยนะครับ ทำให้การลงทุนเป็นความบันเทิงนะครับ มีการทำ Yield Farming ด้วยครับ สร้างเกมด้วย Tokenomics นะครับ เพื่อความยั่งยืนของผลกำไรในระยะยาวของผู้ถือครองทั้งหมดนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ DeFi นะครับ พวก Pancake Swap นะครับ Alpha Finance นะครับ Ape Swap นะครับ Stardew Valley นะครับ Harvest Moon นะครับ Story of Season นะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็อยู่ในช่วงอายุ 18-40 ปีนะครับ เรตติ้งยังไม่มีนะครับ ก็เป้าหมายก็คือผู้หญิงนะครับ โอ้โห เกมมันมีความน่ารักนะครับ ผู้หญิงสัก 60% เลยนะครับ ที่มีความสนใจก็พวกคนที่สนใจในเรื่อง DeFi NFT Yield Farming เกม Blockchain นะครับ คนที่ เล่นเกม Harvest Moon มาแล้วนะครับ Harvest Moon ถ้าใครเคยเล่นนะครับ มันอยู่ในเกม PlayStation นะครับ เกมนี้สนุกนะครับ Moon Village นะครับ Moon Village ก็ เป็นเมืองนะครับ เป็นเมืองให้ ทำฟาร์มนะครับ โดยการแข่งขันทำฟาร์มของผู้เล่นนะครับ ก็จะมีรางวัลให้นะครับ ในทุกๆ 30 วันนะครับ ใครที่เพาะปลูกได้มากที่สุดจะมีรางวัลให้นะครับ รางวัล ใน NFT ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ พร้อมนามแฝงที่จารึกไว้นะครับ คุณสมบัติของเกมเป็นยังไงนะครับ การสร้างตัวละครนะครับ ดูการสร้างตัวละคร การสร้างตัวละคร คุณสามารถสร้างตัวละครสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อเองนะครับ ตั้งชื่อเองเลือกรูปร่างหน้าตาผม ตัวนะครับ ได้หมดนะครับ ตัวละครเป็นแบบ 3 มิตินะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ตัวละครก็มี ตัวละครสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ได้ครับ อุปกรณ์ Equipment กับ Cosmic นะครับ เพื่อนะครับ เพื่อ อะไร เพื่อเพิ่มหรือ เพิ่มพลังงานหรือ ลดการสูญเสียพลังงานในแต่ละกิจกรรมนะครับ ก็จะมีพวกขวานพวกค้อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ในการตัดไม้ นะครับ ตัดไม้ทำฟาร์มนะครับ ถ้าเราติดตั้งเข้าไปก็จะสูญเสียพลังงาน น้อยนะครับ พลังงานในเกมคืออะไรนะครับ พลังงานก็คือ พลังงานนะครับ ก็คือ เริ่มแรกมาก็คือเราจะมีพลังงานอยู่ 100 นะครับ 100 แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูนะครับ โดยสามารถสะสมได้สูงสุด 250 นะครับ การฟื้นฟูนะครับพลังงานนะครับ ฟื้นฟูอัตโนมัติที่หมู่บ้านนะครับ โดยพลังงานจะสร้างใหม่ 1 หน่วยทุกๆ 30 นาทีก็คือเราต้องกลับหมู่บ้านนะครับ พลังงานเราถึงจะฟื้นฟูนะครับ ขีดพลังงานตรงนี้นะครับ ก็ทุกๆ 30 นาทีจะเพิ่มมา 1 นะครับ จะต้องอยู่ในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ ถึงจะฟื้นฟูได้นะครับ ผู้เล่นไม่จำเป็น ต้องออนไลน์เพื่อรับพลังงานนะครับ ก็คือ ถ้าเอาตัวละครไปไว้อยู่ในหมู่บ้านแล้วเราก็สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ การเพิ่มความสามารถนะครับ ก็คือติดตั้งอุปกรณ์นะครับ พวกขวานพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลดการใช้พลังงานแล้วก็เพิ่ม ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานนะครับNFT มีอะไรครับ NFT NFT คืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องนุ่งห่มนะครับ ไอเทม ที่ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นนะครับ ในของตัวละครนะครับ เช่นอะไรขวานกระดูกนะครับ มีดปอกผลไม้พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ เครื่องสำอางคือเครื่องตกแต่งนะครับ พวก อะไรพวกหมวก ใบหน้าผิวหนังสัตว์เลี้ยงนะครับ พวกนี้ถือเป็น เครื่องแต่งกายเครื่องสำอางนะครับ ก็มีหมวกนะครับ หายากปูยักษ์นะครับ เป็นสัตว์ในตำนานนะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพนะครับ กราฟิกยังไม่สิ้นสุดนะครับ โอเค มีสมบัติด้วยนะครับ NFT ที่มีมูลค่าสูงสามารถขายให้กับ NPC ผ่าน Marketplace ในเกมสำหรับ Lumi ได้ ก็คือเราได้ของได้ ได้สมบัติมาเนี่ย สามารถขายในเกมได้เลยนะครับ เป็นเกมที่สร้างมาให้เป็นเกมจริงๆเลยครับ เราไม่ต้อง ขายเฉพาะผู้เล่นกับผู้เล่นนะครับ สามารถขายเข้าในเกมได้เลยนะครับ แต่ราคาก็จะ น่าจะต้องต่ำกว่าที่ขายกับผู้เล่นธรรมดานะครับ ก็มีกล่องของขวัญด้วยนะครับ กล่องของขวัญ Lucky Mystery Box นะครับ กล่องอัญมณี นะครับ บรรจุ สมบัติระดับความหายากที่แตกต่างกันนะครับ กล่องเครื่องประดับนะครับ ก็ บรรจุพวกเครื่องประดับนะครับ วิธีรับของขวัญนะครับ ทำยังไงนะครับ เปิดหีบใน Y Zone นะครับ รับรางวัลจากการทำ quest นะครับ ซื้อจาก NPC นะครับ NPC ใครอยากได้ก็ซื้อ NPC ก็มีขายนะครับ กล่องของขวัญเฉพาะโซน Y นะครับ Gift Box ที่ drop ในโซน Y เท่านั้น ผู้เล่น ต้องสำรวจ Y Zone และการค้นหา Y Zone นะครับ ก็จะมีกล่องพวกนี้ drop อยู่นะครับ Limited Gift Box นะครับ มีจำนวนจำกัดโอกาส drop น้อยนะครับ Limited นะครับ วัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ดูวัสดุสิ้นเปลือง ก็พวก กับข้าวพวก ในการบริโภคนะครับ โดยจะถูกเผาไหม้นะครับ อัตโนมัติเมื่อเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแทนนะครับ ก็คือการเผาน่าจะเผาลูมี่นะครับ ตัวนี้เผาเหรียญนะครับ ก็คือถ้าซุปมะเขือเทศเนี่ยเราเผาไปเราได้รับพลังงานนะครับ ซุปเห็ดถ้าเราทานไปเราก็ได้รับ ผลบวกนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเนื้อหาอีกทีนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ เป็น หมวดแฟชั่นนะครับ หมวดแฟชั่นสามารถที่จะตอบโต้กับพวกมันได้นะครับ ก็มีแมวไก่นะครับ กามเทพ กามเทพไม่เห็นนะครับ น่าจะมีหมาด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงจะถูกสร้างมาโดยสุ่ม ส่วนต่างๆของร่างกายของพวกมันนะครับ สุ่มนะครับ ก็มีหัว มีหู มีตัว มี ปลอกคอนะครับ แล้วก็มีหางนะครับ ต่อไปดูนะฮะต่อไปครับ ปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอิน ช่วยในการทำฟาร์มนะครับ โดยการปัก NFT ลงไปในฟาร์ม สามารถที่จะทำกำไรมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นหุ่นไลกานะครับ เพิ่มผลกำไรของฟาร์มที่เลือกไว้ 5% นะครับ เมล็ดพันธุ์ประดิษฐ์นะครับ ผลิตพืชที่มีพลังเทียบเท่า 3 เมล็ดนะครับ อันนี้ตัวอย่างหุ่นไลกา นะครับ ไปดูโทเค็นนะครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปโทเค็นครับ โทเค็นที่ใช้ในเกมนี้ก็คือลูมินะครับ ลูมินะครับ ลูมิเป็น โทเค็นตั้งต้นนะครับ สามารถได้รับจากหลายวิธี เช่น การขายพืชผลได้ NPC ให้กับ NPC นะครับ การหยิบของ ที่ปล้นมาจากเขตป่านะครับ ก็คือไปเก็บมาจากป่านะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซื้อสินทรัพย์ในเกมนะครับ ลูมี่สามารถใช้ซื้อของได้นะครับ ภายในเกมนะครับ ซื้อจาก NFT นะครับ ไม่ว่าจะเป็น gift box นะครับ เหยื่อตกปลาหรือ ของต่างๆใน Marketplace นะครับ ใช้เป็นสกุลเงินในตลาดเกมนะครับ ลูมินะครับ ผู้ที่ถือโทเค็นลูมินะครับ จะได้รับประโยชน์จากการเติบโตของ Morning Moon Village นะครับ โดยได้รับค่าธรรมเนียมและภาษีครึ่งหนึ่งที่ ถูกเรียกเก็บไว้ในเกมจะถูกแบ่งให้ผู้ถือโทเค็นนะครับ ลูมินี่นะครับ โอเค ก็คือใครถืออยู่ก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ไปนะครับ ส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมกับค่าภาษีนะครับ การกระจายเป็นยังไงนะครับ การกระจายโทเค็นนะครับ ก็คือ 50% นะครับ เป็น Pay to Earn นะครับ เป็น Pay to Earn โดย เกมดังกล่าวจะปล่อยลูมี่ออกมาอย่างต่อเนื่อง 100 ล้านนะครับ ลูมิภายใน 10 ปีนะครับ ผ่านกิจกรรมเกมต่างๆนะครับ แล้วก็ 15 ล้านลูมิจะถูกปลดล็อกในปีแรกนะครับ 15% สำหรับทีมที่ปรึกษานะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 30,000 ลูมินะครับ 10% สำหรับชุมชนและตลาดนะครับ โทเค็นเหล่านี้นะครับจะสำรองสำหรับโครงการต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมทางการตลาดเงินรางวัลโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็จะสำรองไว้ให้ NPC ซื้อของของเรากลับนะครับ เมื่อเราหามันได้แล้วขายกับ NPC นะครับ 15% ก็เป็นสำรองนะครับสำรองสำหรับกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการเพิ่ม LP เริ่มต้นนะครับ รางวัลกิจกรรมพิเศษนะครับ 10% สำหรับรักษาระบบนิเวศภายในเกมนะครับ โดย 20,000 ลูมินี่จะถูก 20 ล้านลูมินะครับ ขออภัยนะครับ จะถูกปลดล็อกออกมาอย่างต่อเนื่องในทุกไตรมาสนะครับ โอเคครับ ปลดล็อกกำหนดการนะครับ10 ปีนะครับ 10 ปีนะครับ จนตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2573 นะครับ จะถูกปล่อยออกมานะครับ 200 ล้านลูมินะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายก็คือ ผู้ถือโทเค็นลูมิจะได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตของ Morning Moon Village นะครับ โดยจากอะไรบ้างครับ จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยนะครับ ก็คือ Reward Pool นะครับ Reward Pool นะครับ จะเป็นรางวัลของผู้เล่นนะครับ Village Pool นะครับ จะเข้ากองทุน Decentralized Governance นะครับ ใช้สำหรับโครงการในอนาคตนะครับ 50% นะครับจำนวนลูมิ Village Pool มาจาก การคำนวณภาษีและค่าธรรมเนียมการธุรกรรมนะครับ Pool นะครับ ก็คือเอามาจากการขาย พืชผลนะครับ เก็บ 5% นะครับ เก็บพืชผลเน่านะครับ ขายเหยื่อตกปลานะครับ ขายทรัพย์สินในเกมนะครับ พวกนี้นะครับ โอเค เกมก็ มีกำหนดจะเปิดตัวในปี 2022 นะครับ ปีหน้านี้นะครับ โอเคครับ สถาปัตยกรรมก็ยังไม่มีนะครับ รออัปเดตนะครับ Client Game รออัปเดตนะครับ Bitkub Chain รออัปเดตนะครับ ทีมนะครับ ทีมผู้พัฒนานะครับ มีชื่อเสียงนะครับสำเร็จ ในเกมที่ได้รับรางวัลเช่น Ares Extension Agenda นะครับ Jigsaw Mansion นะครับ So Many Me นะครับ Pandora Hunter นะครับ ผู้อำนวยการก็เป็นคุณเนนินอนันต์บัญชาชัยนะครับ มีประสบการณ์กว่า 12 ปีนะครับ ที่ปรึกษาก็คุณ สกลกรสาขวีนะครับ ประธาน Bitkub นะครับ ประธาน Bitkub ที่ปรึกษาด้านเทคนิคนะครับ คุณสำเร็จวจนะเสถียรนะครับ CTO ของ Shutter One นะครับ มี ความรู้ความสามารถในการเขียนโปรแกรมภาษานะครับ ประธาน Bitkub นี่ก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง Garena ออนไลน์ด้วยนะครับ พันธมิตรมี Bitkub Chain นะครับ แผนงานเป็นยังไงครับ แผนงาน โอเค แผนงานนะครับ แผนงานก็เปิดตัวนะครับ เดือนกรกฎานะครับ ไตรมาส 3นะครับ ไตรมาส 3ก็ ให้ผลผลิตวางผลเดิมพัน อันนี้ก็ไตรมาส 3แล้วนะครับ ก็ยังไม่ออกมาต้องรอเดือนกันยาดูว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ไตรมาส 4นะครับ ปลดล็อก เปิดฟาร์ม เปิดตลาดในเกมนะครับ ไตรมาส 1 ปี 65 นะครับ ปลดล็อกโซน 3 นะครับ เนื้อหาใหม่ มีเหรียญลูมิเข้ามานะครับ Staking นะครับ มีนานะครับ มินิลอตเตอรี่ มีเกมตกปลานะครับ NFT เพิ่มเติมนะครับ ก็ จะขยายไปยังเครือข่ายอื่นด้วยนะครับ จดทะเบียนใน CEX กับ DEX ด้วยนะครับ โอเค คำถามที่พบบ่อย โอเคครับ ก็คือหมู่บ้าน Morning Moon คืออะไร เป็นเกม RPG DeFi นะครับ ให้ผลผลิตพร้อมกราฟิก 3 มิตินะครับ อ้างอิงรางวัลตาม NFT นะครับ จะออกเมื่อไหร่นะครับ ในไตรมาส 1 ปี 2022 นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก็แล้วกัน ฉันต้องได้ดาวน์โหลดเกมหรือไม่นะครับ เล่นได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับ Morning Moon Village แตกต่างอย่างไรนะครับ เป็น 3D Game DeFi นะครับ การทำความให้ผลผลิตนะครับ ผู้เล่นที่มี เดิมพันน้อย นะครับ สามารถที่จะได้รับ เงินรางวัลมากกว่า ผู้ที่มีเดิมพันมากโดยใช้ NFT ที่ฉลาดนะครับ มีรางวัลอะไรบ้างนะครับ ได้รับลูมี่นะครับทำฟาร์มตกปลาเปิดหีบนะครับ จำเป็นต้องมีสกุลเงินดิจิตอลเพื่อเล่นเกมหรือจ่ายค่าแก๊สไหมนะครับ ไม่นะครับ หากคุณ เล่นด้วยกระเป๋า BITKUB next นะครับ ด้วยกระเป๋า BITKUB next นะครับ คุณจะได้โควต้าค่าแก๊สฟรีนะครับ ฉันจะต้องใช้สกุลเงินในการทำฟาร์มหรือไม่ ไม่ เมื่อเล่นเกมนี้คุณจะได้รับเมล็ดพันธุ์ NFT เพื่อต่างๆ ที่สามารถใช้ในการเพาะปลูกเมล็ดของคุณได้นะครับ ก็คือ เราจะได้มานะครับ โดยไม่ต้อง ใช้ เหรียญซื้อมานะครับ ต้องดูตอนเกมเปิดอีกทีนึงนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ NFT นะครับ สามารถขายในตลาด เกมหรือตลาด NFT ใดๆบนอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ โลมิสามารถแลกเปลี่ยนกับ DEX กับ โลมิสามารถแลกเปลี่ยนได้หรือไม่นะครับ แลกเปลี่ยน ในร้านค้าเกมเมื่อวางจำหน่ายนะครับ สำหรับ DEX นะครับ และ Centralized Cryptocurrency Exchange นะครับ รอการอัปเดตต่อไปนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเกมนะครับสำหรับ ใครที่สนใจอยากเล่นเกมแนว ทำฟาร์มแอนิเมชันน่ารักน่ารักนะครับ เกมนี้ก็ เหมาะมากนะครับผมเป็นเกมที่เป็นเกมจริง ๆ นะครับ แล้วก็ Play to Earn ด้วยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ White Paper ออกแล้วเวอร์ชัน0.5 ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเราที่ออกมานะครับ